เจ๊ครับพะโล้หนึ่งที่ครับ
ร้านนี้แซ่บๆเนาะ
มึงกินอีกบ่มึงเลี้ยงเด้อ
ซั้นคิดเงินเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปจ่ายก่อนค่อยมาหารกันทีหลัง ค่าอาหารสามพันห้าหารห้าก็ตกคนละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หารห้าอิหยังหารสี่บ่แม่นติ
เอ้าก็พวกเราสี่คนแล้วก็รวมแฟนเธอนำเด้แพท
เรากับแฟนมานำกันก็นับเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็หารสี่ตั่ว
เออเออหารสี่ก็หารสี่ ก็ตกคนละแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเด้อ
โอนแล้วเด้อ นี่สิไปคาเฟต่อแม่นบ่ ซั้นเรากับแฟนไปท่าก่อนเด้อ ตามมาเด้อ ป่ะอ้ายบิว
มันสิหารสี่ได้จั่งใดวะ ถึงมานำกันแต่ก็กินคือกัน ก็ต้องหารห้าตั่ว ถ้ามานำกันแล้วนับกันเป็นหนึ่ง พวกเราสามคนมานำกันก็ต้องหารสองตั่ว
เออ แพทมันคิดอิหยังของมันวะ
เราสิปล่อยให้แพทเฮ็ดแบบนี้ต่อไปบ่ได้เดะ เอาเปรียบพวกเราชัดชัด
เดี๋ยวเราลองตามไปคาเฟ่ก่อนดีกว่าปะ
สั่งขนมเลยเนาะ รับออเดอร์หน่อยค่ะ
รับอะไรดีคะ ค่ะ รอสักครู่นะคะ
คิดเงินเลยเนาะ คิดตังค์หน่อยค่ะ นี่เข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนเนาะ ห้าคนก็หารหาเนาะ
หารหาจั่งใดก็ยังว่าหารสี่
ก็แฟนมึงนั่นเดะแพทก็ต้องนับนำตั่ว
แล้วสินับแฟนกูเฮ็ดหยัง ก็นับแค่เราสี่คน
ตะกะอีหยังของมึงวะแพท มากินน้ำกันปากไผปากมัน มันก็ต้องหารกันเบิดทุกคนตัว
เออ ถ้าสมมุติว่าแฟนมึงมารอซื้อนะบ่ได้กินนำนะ อันนั้นหารสี่แต่นี่นะมันกินหลายกว่าหมู่บ่แม่นกินเบิดทั้งสองถาดพู้นติ
แล้วตรรกะอิหยังของสู กูกับแฟนมานำกันแหม ก็ต้องนับเป็นหนึ่งคนตั่ว
มันสินับหนึ่งในจังไหนแพทก็กินน้ำกันเบิดทุกคนนี่แหม่ก็หารกันเบิดตัว ถ้านับแบบนั้นพวกกูมานั่งกันสามคน มึงจะหารสองบ่
สูคือขี้งกเห็นแก่ตัวแบบนี้
มึงอะล่ะแพทที่เห็นแก่โต ความคิดแปลกประหลาด
จังไหนก็ต้องหารหาคนพ่อมาน้ำกันหาคน กินน้ำกันสู่คน
ถ้าสูหารห้ามื้อนี้ก็บ่ต้องมาเอิ้นกูว่าหมู่
มึงบอกเองนะอีแพท ต่อไปนี่มึงกับกูบ่แม่นหมู่กัน โอนมานำหารหาคน
โอนแล้ว แล้วต่อไปนี้บ่ต้องมาเอิ้นกูว่าหมู่ กูบ่มีหมู่แบบสู
เออบ่มีใครอยากเป็นหมู่กับคนแบบมึงดอก เห็นแก่โตแถมยังเอาเปรียบหมู่อีก
นี่ยังบ่รู้ตัวอีกเด้ว่าเจ้าของผิด จักมึงเอาอิหยังคิดเนาะ มึงกลับไปคิดเบิ่งใหม่เด้อแพทว่าสิ่งที่มึงเฮ็ดน่ะมันถูกบ่
เฮาไปเถาะอยู่ไปก็เสียเวลา คนมันคิดบ่ได้เว้าไปก็คิดบ่ได้ดอก